สวัสดีค่ะมื้อนี้วันที่ 24 ธันวาคม 2564 ค่ะ พบกับอู่ช่างบอยมหาสารคามค่ะมื้อนี้อู่ช่างบอยลากพ่วงรถไถคันนี้มาส่งลูกค้าอยู่บ้านดอนกลางค่ะ ตำบลมหาชัย อำเภอปลาปาก จังหวัดนครพนมค่ะ ลูกค้าเพิ่นสั่งเป็นรุ่นลอกอูดัมได้จ้าคันนี้เป็นรุ่นดัมมือค่ะ สเปคกว้างอยู่ที่1.90 เมตรจ้ายาวที่3เมตร20ค่ะ สูงที่เมตรหนึ่งค่ะ เปิดได้3ด้าน ราวบนสีดำสามารถถอดออกได้ค่ะ ลูกค้าเพิ่นเอามาใส่กับรถไถยี่ห้อคูโบต้าขนาด 47 แรงม้าค่ะ ของอู่ช่างบอยจะออกแบบพิเศษ กว่าอู่อื่นๆตรงที่ว่าข้อลากสามารถเบี้ยวได้90องศาบ่ติดล้อรถไถลูกค้าค่ะแล้วก็ข้อลากจะเป็นแนวตรงแล้วก็จะซับข้อแบบนี้ให้ทุกจุดค่ะ
เออ
ค่ะคันนี้ช่างบอยขายอยู่ที่
ถึง
56,000 บาทค่ะ
เบอร์กับคนละแยก
เป็นรุ่นดัมมือค่ะ มีหมวก มีบันได มีกล่องเครื่องมือติดไปให้แบบนี้ค่ะ ช่วงล่างใส่เพลาของ6ล้อ110ค่ะ เป็นเพลาเป็นตัวเพลาให้ละกะ จะใส่เหล็กรางน้ำหนา4เสริมด้วยรางน้ำหนา3เป็นโตเซซี่ให้ค่ะ ของอู่ช่างบอยจะออกแบบใหม่ค่ะ รุ่นดัมมือตอนนี้ก็จะดำเป็นแบบบ่ติดพื้นค่ะ นี่ค่ะ วิธีการดำ คันนี้ใส่ได้อยู่ที่5ตันถึง6ตันต่อเที่ยวค่ะ ของอู่ช่างบอยจะรับประกันช่วงล่างและกัดเพลาของทุกคันค่ะให้ลูกค้าใส่งานไปถ้าเกิดมีปัญหาช่วงแรกโทรเข้ามาสอบถามช่างได้ค่ะ ถ้าเพลามีปัญหา เดี๋ยวช่างบอยเอาเพลาเส้นใหม่ไปไทยให้อยู่บ้านฟรีบ่มีค่าใช้จ่ายค่ะ FC คนใดที่ติดตามคลิปของอู่ช่างบอยมหาสารคามอยู่ ยังบ่ทันได้มีใส่หรือว่ากำลังแบบลังเลหรือว่าตัดสินใจค่ะ ให้ลองเข้ามาสอบถามของอู่ช่างบอยได้ค่ะ ลูกค้าจะบ่มีผิดหวังค่ะ
ฝากระโปรงล้อเดี๋ยวสร้างใบฝาก ไม่พ่อใส่นะช่างใบนะ
ของช่างบอยจะเป็นแบบ
มันสวยนะออกมาแล้วมันสวยนะแบบเรื่องสวย
ดัมมือจะดำบ่ติดพื้นค่ะ จะมีบังโคลนล้อให้ค่ะ ตามคลิปไปเด้อค่ะ
ผมจอดรถกระเก็บโอ้โดนรถดักมาเหยียบ
เดี๋ยวมื้ออื่นเฮาไปส่งลูกค้าอยู่อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะเดี๋ยวเฮาไปชมคลิปของมื้ออื่นกันดีกว่าค่ะขอบคุณค่ะ
ก็ เลยนะ มันหลุดนะ เอาขายมันหลุด 57,000เป็น อยู่โอเคอยู่ดอกมันเท่ากัน
ใส่ได้ประมาณ6ตันค่ะพ่อ
เพราะว่าคือจะคุมอยู่เนาะ
รับประกันช่วงล่างกับแชสซีทุกคันค่ะ
แม่ครับขึ้นเลยครับ
รีวิวการเหยียบบันไดให้เบิ่งค่ะ
ส่งให้ ช่างไวดูอยู่ว่าน้ำมันเต็มคนลงไม่ได้
อันนี้ขึ้นแล้วไปนั่งบนนั้นได้ครับนั่งบนหมวกได้สบาย
ตรงข้างบนนั่งได้พ่อเฮ็ดไว้ให้คนนั่งส่วนมากลูกค้าบ่นั่งดอกว่างมันเต็มเบิด
แม่นเอามันใส่อยู่เต็มเลยลูก
แม่นค่ะว่างจริงๆเฮ็ดให้นั่งเด้แต่ว่าลูกค้าว่างมันสำปะหลังใส่เต็มเบิด
เสียบแซงอีกคนเดียว
เวลาเอาไปก็ล็อกให้แน่น
อ๋อ
น็อตให้แน่นเลยครับมันจะบดบดตีเลย มันจะบดดัง
โอ้ตะเกาอันเจ้านะมันสิดังตัวนี้น็อต
แม่นค่ะรุ่นก้อนๆมันจะดังค่ะแม่เพราะว่าสร้างบอยบ่ได้ใส่น็อตให้
อ๋อนี่คือใช้สำหรับแม่แรง
ใช่ครับ
เวลามันไม่ขึ้นห้องไปเรียกห้องไปนั่ง
บ่แม่นคนว่าทั้งคนอันรถแมคโครอันนั้นมัน
แม่เอาแมคโครกดไปเอา
เอาแมคโคร
ท้ายแล้วมันสิขึ้นเอง
คมถ่ายมันก็ได้พอบ่ต้องเอาคมตรงถ่ายมันค่ะค่ะมันหนักมันยกบ่ขึ้นเพราะมันเป็นรุ่นรอคูอาจจะยกหนักจักหน่อย
ดีปะ นี่นั่นแหละดำพร้อมเนี่ยลุง
ยกเลยพ่อ
ดำพร้อมเนี่ย
ยกเลย โมวติดยกเลยยกเลย
เออดำพร้อมยังว่าดำเลย
ดำให้
ออกแรงนิดนึง
โอ้
แต่ว่าอันนี้ฟ้ามันรุดเฮียรถเหยียบจะต้องมาทางหลัง
เดี๋ยวนี้ก็ไปตัดลำ คนยังกลัวอยู่บ่
เอาฝากระโปรงล้อละ
ซุ้มล้อซุ้มล้อ
ซุ่มล้อไหม
มันหล่นเสียตามเก็บว่าทันไหมครับ
รถที่ลอยอยู่เราเหยียบ
เอาหายแก้มพุ่นเราหันมานี่นะ
ได้
ไปตัดของเพิ่นน่ะ
เคลียร์ป่ะ
พอเป็นตะไดออเดอร์เมื่อจาก2-3ขั้นมาบัน
เอ้าออเดอร์ไล่หนึ่งงานคือไปเมื่อนครอยู่
อ๋อเดี๋ยวเพิ่นก็ไม่เห็นตัวจริง
เพิ่นไปเมื่อนครอยู่คนที่ว่าอยาก
พอดำโชว์ไว้หน้าบ้านเพิ่นก็สิอยากได้ดอก
อัน
ตอนนี้จะไปตัดลำ
เป็นพระเอกของหมู่บ้าน
เพิ่นไปสั่งของอยู่เพิ่นมาเดือนนี้เบิ้ง คนที่บอกว่าถ้าสั่งเดือนนี้จะได้เดือนไหนหนะ ที่ถามพ่อนะ
ไปตัดลำ
ตอนนี้ว่าสิหล่นไปเมษาแล้วบ่ค่ะ
แต่ว่าเขาจะเอารอเดียว เขาจะได้รอเดียวเขาจะบอกมันเป็นรถยันมาก
อ๋อค่ะ
สองคนเอาว่ามันต้มเด็ดๆอยู่ เป็นวัน โอ้เจ๊เขาใหญ่ว่า
สุดยอดสวย
จะแจ้งมันเจ้าของ
เขาท่าสมรอคอยมานาน
สมกับรอค่อยมาโดนเติบโดนเติบ
รอคอยมาโดนเติบ
โซ่นำโซ่นี่จะเนิ่น ข้างไว้เลย
ว่าเป็นหยังค่ะโทรมาขันสร้างนี้เพิ่นก็รับส่วนมากเพิ่นสิทำงานแม่
นี่ดิคนนี้ก็มีรถนี่ว่ามันยังคนนี้ก็มีรถเนี่ยนี่เลยนี่ครับคนนี้ก็มีรถเนี่ยมีเลยคนนี้
ทั้งเจียงานทั้งตัดเหล็กอาจจะบ่ได้ยินเสียงโทรศัพท์ค่ะ
มาครับมาผมทำงาน
แล้วหมูอ่ะหมูจะเพี้ย หมูเนาะหมูนี่หมูนี่
ปั่นบ่ทันได้จักยังบ่เท่าแล้ว
ว่ามันจะเป็ดดอกเวลาเฮือนนะ ว่ามันจะเป็ด
เดี๋ยวเราไปชมคลิปอำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์เมืองอื่นค่ะเป็นรุ่น
พ่อเวลาพ่อจอดไปตรงที่โล่ง ทำความสะอาดเอาเนี่ยค้ำไว้เลยครับ
หล่อเดียวดำมือค่ะขอบคุณค่ะ
มันจะต้องงับลง
โอ้มีแล้ว